สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ เจ็ด มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า นะ สี่ หก สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า หรือ สี่ เก้า เจ็ด ก็ได้นะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนาะ ต่อไปสามัคคี วี ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เก้า จับคู่ก็ ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า หก แปด แปด หก หก เก้า เก้า หก นะ ห้า เก้า สาม หก ห้า แปด แปด หก เก้า หก เก้า สี่ หรือเพื่อนๆจะจับหันเอาสี่ตัวนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ เมื่อคืน วี ไอ พี ไปเข้าลาวพัฒนาสามตัวตรงเฉยเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ